หรือว่า
ตรงดำนา
FC เนาะค่ะ อยากจะร่วมบุญเนาะค่ะ
ว่าคือปรีแกล้งแก้วงวีนาวันหูจำเธอยัง
สามารถโทรมาหาน้องแต้วได้เนาะค่ะอยากมาเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะสามารถไปกราบ
จับตากู
มากราบมาไหว้ได้เนาะค่ะ
กับปัง
เพราะว่า
ลึกได้
องค์ปู่พญานาคเป็นของทุกๆท่านเนาะค่ะบ่แม่นของแต้วผู้เดียวเนาะค่ะ
ว่าบายบา ยกระบำมา บ้างเอ่ยเพราะต้องลึกได้สุข
ก็เรียนเชิญเนาะค่ะ เรียนเชิญมา ถามว่า
บายบา
งานวันนั้นเนาะค่ะ น่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรเนาะค่ะ
ย
ก็จะจัดให้สมศักดิ์ศรี สมกับองค์ปู่เราอยากมาอยู่นำเนาะค่ะ เอาละค่ะก็มีเท่านี้ละความฝัน
แล้วน้องใบบุญจะได้ปล่อยอยู่นี่บ่น้องแต้ว
น้องใบบุญก็ปล่อยค่ะ
ปล่อยให้แม่ปล่อยแทนแล้วมันบ่
แมนแมนค่ะ
ก็ ว่าชอบได้
ตัวเลขมีอะไรมันบ่ครับนี่
มีแล้วค่ะ
ปากกา
มีแล้วค่ะ
ขอสรุปตัวเลขเลยครับ
รันดู
ห้องใส่ได้ยันบ่ได้ยิน
เพราะบางสัตว์
เออห้องใส่
เพราะว่ามันน้ำใครกัดกา
ห้องใส่
รับนุชยืนจับเรียกันนา
ขอ เริ่มสิเก็บข้อแล้วเดี๋ยวพี่น้องห้อง
ในอ้อยรูล
ขอสรุปตัวเลขนะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะเดี๋ยว FC สิว่าหลายโตเนาะค่ะ
ไม่จะอ้อยระมูลมี นกระบำมา บอกเอ่ยก็มาเจ็บไม่อ้อย ระมูลมีอารีกับสัญญา
เป็นจังไดดีเนาะเฮาย่างไปจักหน่อยบ่
ใครแน่
ไปเฮายางไปเนาะมันดัง
ย่างไปจักหน่อยเนาะค่ะ
เรียบกา
มาสรุปตัวเลขที่นู่นนะครับเพราะว่า
น้องแต้วก็จะสรุปตัวเลขนะคะจากความฝันนะเสียงดังมากเลยนะ FC เนาะ
ตรงนี้เสียงดังนะครับผมเลยจะ ไม่ค่อยได้ยินนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปฝั่งนู้นนะคะ
ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
แต่ว่ามันเป็นเจ้าแม่ตากบเนาะ
เดี๋ยว
ได้บ่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้คุยกับ
ตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะก่อนแต้วสิ บอกไปเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเด้อผิดหรือถูกก็ อย่าว่ากันเนาะค่ะแต้วก็บ่ฮู้เนาะค่ะต่างคนต่างบ่รู้เนาะค่ะว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะ สรุปตัวเลขเนาะค่ะมื้อนี้น้องแต้วแล้วก็น้องใบบุญเนาะค่ะได้เดินทางมาเนาะค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาเนาะค่ะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เนาะค่ะท่าอีกแล้วเด้อบาด
อ้าว
<laughs> เพราะว่าก็สิไปเป็นคือเรียกโบราณนี่ล่ะเอ้า ถ้าสิ่งสถิตอยู่นี่มีจริง เนาะค่ะ ก็ขอให้ตัวเลขที่โอ้คุณพี่ลูกน้องแต้วปล่อยไปเหมือนนี่เนาะค่ะ ขอให้แตกสามตัวตรง สองตัวตรง ถ้าแตกสามตัวตรงปุ๊บ น้องแต้วสีน้ำ กองยาวมาถวาย ให้ดังกว่านี้ให้ม่วนกว่านี้ แล้วก็ สีน้ำหมอลำมาให้เบิ่ง เนาะค่ะ แล้วก็แม่ตะเคียนอยู่นี่แต้วก็สิซื้อชุด งามๆเนาะค่ะ มาถวาย ก็ให้แม่ตะเคียนหรือว่าจอมปลวกหรือสิ่งสถิตอยู่นี่เนาะค่ะ ให้เป็นพยานว่า ผู้หญิงคนนี้เนาะค่ะเว้าจริงทำจริง เนาะค่ะ ก็ขอให้แตก สามตัวตรงสองตัวตรง ถ้าอยากได้ สิ่งที่น้องแต้วเว้าไปว่าหันบ่ว่าจะเป็นของเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ แต้วสิเฮ็ดให้แบบ ดีที่สุดเนาะค่ะ ก็ขอให้แม่ตะเคียนเนาะค่ะก็บ่ได้พูดเพิ่นเนาะค่ะเพราะตอนมาครั้งแรกเนาะค่ะ ก็ขอให้แม่ตะเคียนแล้วก็จอมปลวกเงินล้านเนาะค่ะให้เป็นสักขีพยานเนาะค่ะว่า ถ้าแตกสามตัวตรงสองตัวตรงเนาะค่ะแต้ว ตัวแต้วเองแล้วก็พร้อมสายบุญเนาะค่ะ FC ที่รับชมน้องแต้วอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ สินำ กองเหย้ามาถวายแล้วก็เอาหมอลำมาเล่นให้ แล้วก็ สิซื้อชุดเนาะค่ะของแม่ตะเคียนมาถวายเนาะค่ะ ต่อไปกับตัวเลขก้อนน้องแต้วสิโซ่นี่ก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะผิดถือก็อย่าว่ากัน เพราะว่าแต้วก็บ่ฮู้กันว่าเลขสิออกตัวใดแต่ถามว่า แต้วฝันดีบ่ก็ฝันดีค่ะฝันดีอยู่
ฝันว่าไงครับ
ก็ฝันว่ามีผู้บ่าวมามัก
ความฝัน เอา
นี
คนละสร้างว่ะ
่
ยังมาว่าอยู่นี่ล่ะ
กูเบาทางไหนอีก
บ่แม่นสร้างสุรินทร์ซะแล้วบ่นี่
มันเป็นสาวสุรินทร์บ่ติ
บ่แม่นฝันเห็นงัวไทยขี่แก่นบ่
โอ้ยนี่เรามาพอกันโดน
ฝันดีเนาะน้องแต้วเนาะตอนนี้
ค่ะก็ถือว่าฝันดีเนาะค่ะ
เว้าม่วนๆกันเด้อพี่น้อง
ครับ
ฝันว่า
ก่อนที่จะรับชมตัวเลขกันเนาะ
มีคนมามักแล้วก็คันแต้วฝันแบบนี้แต้วมั่นใจว่าตัวเลขนี่เข้าเนาะค่ะ
ครับ
แต่บ่ฮู้ว่าสิเข้าตัวใดหรือแม่นเจ้าของซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือแม่นเจ้าของสิถูกรางวัลที่หนึ่งก็บ่ฮู้เนาะค่ะ
ครับ
จ้ะแต่ก็อยากให้ เป็นรางวัลที่แต้ววงกลมนี่ล่ะค่ะให้กับ FC มื้อนี้ล่ะค่ะก็ขอให้แตกสามตัวตรงสองตัวตรงเนาะค่ะ แล้วก็บางคนก็อย่าว่า หลายโตเนาะค่ะคือตัวเลขที่แต้วสิปล่อยอยู่ตอนนี้คือมันเป็นเลขวนกันอยู่เนาะค่ะมันบ่ได้หลายโตเนาะค่ะแค่น้องแต้วตัดออกให้เนาะค่ะก็คือ งวดว่าหันเนาะค่ะเป็นเลขธูปปู่แตกเนาะค่ะก็คือ
เฮียแห้งกันเลย
ผ่อนเสียงเด้บ่า
อ๋อ
แต้วก็สิผ่อนเสียงลงไว้มัน
เสียงดับละ
เ
ฮ้องย้าน FC บ่ได้ยิน
เมื่อกี้ห้องใส่ดิ
พิ่นลำถวายอยู่ทางพุ่นอยู่
ค่ะมันฮ้องใส่
เอาเร็วๆมามันจะ
เอา
ค่ะ
เสียงดี
บาดนี้เอาเงียบแล้วเฝ้า
<laughs> เดี๋ยว FC ก็สิว่าแต้วคือบ่ตัดให้เนาะค่ะคืองวดบ่หันเนาะค่ะธูปปู่แตกเนาะค่ะก็คือ7792เนาะค่ะแต้วก็บ่ได้ตัดให้พอมางวดนี้เนาะค่ะแต้วก็เลยตัดออกให้ FC เนาะค่ะแคปได้แคปเนาะค่ะเดี๋ยวก็สิอธิบายอีกรอบนึงเนาะค่ะอย่าว่าหลายโตเด้อเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะ
แล้วครับโชว์แล้วครับ
เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบหนึ่ง
ปึ๊บ
เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบนึงเนาะค่ะ
นะครับ
จังได้สิเห็นเลขน้ำเพิ่นนี่เอา
นิ่งไว้เลยครับนิ่งไว้เลย
ได้แล้วได้แล้วเห็นแล้วชัดแล้วจะบะเชงแล้ว
นิ่งเลยครับนิ่งไมโครโฟน
ที่ไปที่มาหน่อยน้องแต้ว
เดี๋ ยวคนให้คนอธิบายให้ฟัง
บอกไปเอิ้นเพิ่นให้หนูแหน่พ่อเดี๋ยวสิให้เพิ่นมาถ่ายรูปให้
36
ไทยทางพุ่นน้ำเนาะ
ค่ะ
พูด
625มี 78 58
ทางเขาก็เดี๋ยว คอย รอฟังคำอธิบาย
93แล้วก็
อีกทีหนึ่งให้สังเกตเด้อพี่น้องตัวที่วงกลมสีแดงๆเด้อพี่น้องคือตัวเพิ่นวงกลมให้แล้วเรียบร้อยเนาะ
350 62 63 จะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องรอวงกลมนะครับ
ว่า
เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นมาบอกว่า เลขมันบ่ได้ไปไสมันยังอยู่คือเก่า อยู่คือเก่านี่คือความเก่านี่ความหมายมาจากไสคืองวดว่างหันเนาะค่ะแต่ปล่อยโค้งสุดท้ายไปเนาะค่ะก็คือ629เนาะค่ะ แม่นค่ะ629นั่นล่ะ บัดที่นี่ก็ถือว่าหลุดนั่นล่ะค่ะบัดที่นี่พอดีแต้วมันไปจุดธูปธูปมันแตกเนาะค่ะ เป็นเลขธูปแตกเนาะค่ะธูปแตกก็คือ792เนาะค่ะ792บัดที่นี่ แต้วก็เลยได้ปล่อยเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะค่ะทางช่อง พี่คนสุรินทร์ทีวีแล้วก็ ก็78เนาะค่ะแล้วก็จะมีเลขน้องใบบุญกำข้าวสารได้ก็คือ129น้องเฮ็ดล้นก็คือ58เม็ดเนาะค่ะอันนี้คือน้องเฮ็ดล้นเนาะค่ะ บัดที่นี่ธูปเนาะค่ะจุดได้วันพระเนาะค่ะจุดได้ก็คือ236เนาะค่ะจุดได้แต้วก็เลยตัดออกให้เนาะค่ะก็คือ6263เนาะค่ะบางคนก็สิคิดว่าเป็นเลขตัวเก่าบ่แน่ค่ะมันก็บ่แน่นอนเนาะค่ะ แต้วก็เลยตัดออกให้ค่ะ ส่วนเลขที่แต้วมักเนาะค่ะแต้ว
สรุปแล้ว
ชอบส่วนตัว
มัก เป็นเลขที่แต้วมักส่วนตัวของเจ้าของเนาะค่ะ สำหรับท่านที่งบน้อยเนี่ยล่ะก็ซื้อตามที่แต้ววงกลมให้นี่แหละค่ะ
โอเค
ค่ะคนงบน้อย
ไอ้305นี่คุ้นๆสามตัวที่ไหนเนาะ
35
อืม
มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนี่แหละเจ้าแม่จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
350 350ที่เราไปดูเจ้าแม่ต้นตะขบ
ค่ะ
อืม
ค่ะแนวทางของน้องแต้วนะคะท่านผู้ชมเนาะนานๆนะคะแอดมินได้ตามให้ FC นะได้รับชมนะคะเพราะว่า น้อง แต้วนะคะก็ไปอยู่ไกลนะคะแอดมินก็ไม่ได้ตามให้ท่านผู้ชมต่อเนื่องนะคะค่ะแต่ว่าในวันนี้นะคะ งวดวันที่1นะคะกุมภา แนวทางของน้องแต้วนะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดีนะคะรับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะส่วนตัวเลขนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีถูกแล้วก็มีผิดนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะรับชมเป็นเพียงแค่แนวทาง เท่านั้นนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมนะคะขอให้โชคดีนะคะ ในวันนี้นะคะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ